ตอนนี้ก็ใกล้อบไอ้น้ำเฮาก็พร้อมเสิร์ฟเลยกับแจ่วตับแซ่บๆ ทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม
เตรียมรอ
วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงที่ บ่าวปันบ้านนาเฮาพาอยู่พาเที่ยวพาอยู่พากินนะมื้อนี้นะ วันนี้ถือว่ามีเมนูเด็ดมาเสนอทุกคนเลย สิพาทุกคนพี่น้องทุกคน อบไก่นะมื้อนี้นะอบไก่ตอก เอออบไก่ตอกแซ่บๆทุกคน ถือว่าอบไอน้ำ ถือว่าสูตรนี้เคยเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดนะอะไรสิเฮ็ดลองว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิคือเพิ่นหรือบ่นะ อ่ะ ติดตามชมไปนำกันนะทุกคนเนาะ นี่เนาะถือว่าไก่เฮาก็ได้ลกขนลกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้นะ วันนี้เฮาสิเกม หั่นหรือว่าเกมฟักเป็นต้อนเป็นต้อนแล้วเฮาสิมาอบ อบไอ้น้ำเนาะ อ่ะติดตามต่อไปทุกคนนะ
เวทนี้น้อย
ให้ก็ได้แม่แม่ลูก ตอนนี้ค่ะ กำลังโค้งเนาะนิดนึง ตอนนี้ก็กำลังโค้งไก่ทุกคน สิเป็นหั่นเอา ขามันออกเนาะกับปีกมัน ไข่ครก
ไปเจอกันโตโต นี่ทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ได้เฮ็ดโคสำเร็จไปที่เฮ็ดฮ้อยแล้วบัดนี้ แต่ว่าขาหรือว่าปีกปีสังมันเฮาสิฟักเป็นตอนเป็นตอนแล้วมาเอิบ ส่วนกระโตมันและหลังจากเฮาเอิบไปสั่งแล้วเฮาก็ยัดเข้ากระโตมันทุกคนเลย แล้วเฮาก็เข้าไปเอาเข้าเอาใส่หม้ออบบัดนี้ แล้วเฮาสิเกมเครื่องปรุงมันก่อนบัดนี้ทุกคนเลย ปรุงเครื่องก่อนทุกคนมาเนี่ย
เดี๋ยวจะไปห้องก็เมา โอเค
เนี่ยตอนนี้กระเทียมนี่ ใส่ผงชูรสเนื้อแป้งโน่ น้ำตาลหน่อยนึง ลดโล เกลือ
มันหนึ่ง
อืม
บนว่าเก่งเนาะ แล้วก็เกลือเนาะ
เป็นจังปัง
นอก
รสดี กันออก
นอก
รสดี
ผงรสหมู
เอาเอาไม่ได้มืดจะเอาอันนี้มันลงเนาะมืดมืด ก็คือ ไฟมาจอมันลงข้างนอกมืดก็ นี่นะทุกคนหลังจากเพิ่นอันฟักเนาะฟักกับเป็นฟักแต่อัน ขามันเนาะกับปีกับบอนหัวมันนะทุกคนกระโตมันก็เป็นอาไซเอาตับเอาไปมันออกแล้วเป็นกระปะเป็นเป็นโตไว้นั้นเนาะ นี่ก็เป็นเจอเครื่องปรุงนะทุกคนเลย เป็นเจออันเกลือแล้วก็แป้งโน่หรือว่าผงชูรสเนาะแล้วก็ข้างนอก เป็น เป็นเจอแล้วก็เป็นพริกกระล่นเนาะนะ เสิร์ฟพริกเกลือนะพ่อบอก
ไก่
เสิร์ฟพริกไทยพร้อมกระเทียมพร้อม เป็ดก็พ่อเป็ดขึ้นเทก็ยังขึ้นเนาะอยู่เป็ดนี่ก็ปู้
งั้นปล่อย
อืม เออพริกไทยกันเนาะเป็ดเป็ดไรเลย
ค่ะ
พอที่จะมา
ไปก่อน
เห็นว่า หิวข้ามนะทุกคน ข้าก็เป็นเชื่อนั่นแน่แล้วก็ตำแน่ คือเฮ็ดเครื่องปรุงซื้ออบไก่เนาะ มือสิ้น มือใจ เชื่อมันตามลงแก้ม
ไหน
มกละ ลุกละ
เนี่ย
ก้อยอย่ามกแล้วอันนี้มก
จะเป็นใคร
ซื้อใบมะขี้หูดน้ำนอก หอมละหอมใบมะขี้หูด อันนี้ อุ้ยพัดลมกดกูจะอีเลย
นี่ก็ถือว่า เฮาได้กระปรุงเฮาก็ได้ปรุงเครื่องครบไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ใส่ขนอแล้วก็ใส่เกลือใส่แป้งโน่หรือว่าผงชูรส แล้วก็ตำหัวสิไข่กระเทียม หัวข่าเนาะ แล้วก็ตามด้วยใบขี้หูดใบมะเขือ ถือว่าเสร็จสำเร็จไปที่เรียบร้อยทุกคนเลยบัดนี้ เฮาสิได้ยัดเข้าใส่กระโตไก่บัดนี้เนาะ
คือพี่อาร์ตไม่มันโดน
นะแล้วก็ไปทำให้อัน อ้าวเอาให้อัพแต่ฮะ
มา พอดีอยู่พอดี
โอ้ย
เออดู
นะฮะนี่เปิดอยู่
นะ
ถึงเราไปช่วยคนนี้อีก
มองนี่นี่ดินไผ่ได้ดิลงยาก ถ้าพอได้งั้นก็ได้เฮ้อละเงินจ้ะ
ถึงได้ก็เดี๋ยวมาเอามือเก้า
ได้หกสิบดี
มือคือเก้า
ครับประมาณจักสิบอย่างนี้จ้ะ จะเอาเงินมาช่วยดินไผ่มือไม่ใช่
อยู่มาแบบจ้าน่ะ
เงินเขานะ หา มีกินมาหอมีพ่อ
ยังแม้แต่มูก็ได้ห้าสิบบ่ ทำเตือนแม่แม่มันคือ ผมก็จะไปเช่าฟ้าถึงใช่ไหมผม
เด็ก
ฮะ
เด็ก น้ำใส่จอกหนึงทุกคนนะ น้ำสะอาดเลยนี่ จอกหนึง พอเอ็ด นี่เนาะ ถือว่าตอนนี้ก็อบไก่ อบไก่เฮาก็ ถือว่าได้ค้างใส่เตาเตาไฟไปที่เฮมฮ้อยแล้วนี่อันนี้เพิ่นว่าอบไอน้ำทุกคนเลย ถือว่าอบไอน้ำต้นฉบับสีสมบูรณ์แบบกว่านี้เนาะถือว่าอันนี้อบไอน้ำแบบพิเศษจ้ะ เออแบบพิเศษ ถือว่าเห็นเห็นเฮ็ดนะยังบ่ทันเฮ็ดยังบ่ทันถนัดทุกคนเลย ทดสอบเบิ่งนะ ทดสอบเบิ่งบางทีว่ามันได้ผลสืบต่อเลยเป็นสูตรเฉพาะเลยบัดนั้น เป็นสูตรสูตรเฉพาะของเกียวเนาะ นั่นถือว่าในขั้นตอนนี้เราก็ใส่ใส่ไก่ไว้ใส่หม้อตะลุมพุ่นเนาะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาหม้อตะเทิงมาตั้งใส่ตั้งแปะใส่ใบใบตองโกย เพราะว่ายันขี้หม้อมันคุลงไปใส่ แล้วเราก็เอาน้ำเอาน้ำทอดใส่หม้อตะเทิงนี่ น้ำใส่หม้อตะเทิงนี่เนาะ ถือว่าหลังจากจากน้ำในหม้อตะเทิงนี่ฟดสามเทื่อแล้วแม่นสุกเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยแม่นเอาออกมารับประทานแล้วหรือว่าเอามากินแล้วนะ แซ่บๆนะทุกคน นะสูตรใหม่สูตรใหม่ติดตามเมื่อมันสิแซ่บ สิแซ่บสิโน่ส่ำใดทุกคนเลย สูตรใหม่ได้นี่นะ
มันก็มาที่
ถ้าหมึกกับพ่ออย่าง
หลังจากน้ำที่อยู่หม้อเฮามันมันฮ้อนมันอายขึ้นมันฟดแล้วเฮาก็สิตักออกบัดนี้เนาะ สิตักเอาแล้วตักเอาน้ำตัวเย็นนะครับไปใส่อันใหม่อีกบัดนี้
ตั้งเอามือ อืม แต่ที่มีบนน้ำธรรมดาใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ยูทูบ เชิงมุกมา
ร้อย
อืม
เพื่อเฮาเอาแล้วไหม เออ สาว
ไหลกับไปเชื่อมจักที่
เออ
เอานี่ออกก็เป็นหู นี่ เรียกกับสิมาอบ ไก่ต๊อก ต๊อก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 
พอละมั้ง นี่ ถือว่า อบไก่เฮาก็เนาะอบไก่ตอกอบไอ้น้ำเฮาก็ อบอยู่หน้าก็คือว่าแล้วมันค้ำก่อนทุกคนเลยมาอบต่ออยู่บ้านนี้ โอ้
มาได้ก็โตขึ้นเบิก
นี่ โอ้เป็นแซ่บอยู่ทุกคนเลย หลายโทษอยู่นะหอมขนาด นี่โซนตัวนี้ก็
รู้สึกว่าแม็กเลย
วันนี้เราสิได้ ฟักครับพิธาฟักไปกินน้ำกันทุกคนมา ฟักไปกินมานี่มันละแซ่บส่ำใด
เสียง
ชิมมึงสีโนโน่อยู่นะชิมมึงได้ โน่หอมๆอยู่นะ
เป็นนานเชื่อน้ำสองสามสามกล่องทุกคน
สุดยอดเลยนี่ ตอนนี้ก็ใกล้อบไอ้น้ำเขาก็พร้อมเสิร์ฟเลยกับแจ่วตับแซ่บๆที่ว่ากินไปน้ำเลยเนี่ยพวกกินไปน้ำก็มีนี่ โอ้ โอ้แม่นก็แต่งตัวรอเลย สะสมได้ ว้าว บ่าวคนรอมาได้บ่าวเต้ได้นะ เฮ้ยมากินน้ำกันนี่ ว้าเนื้อนุ่มแท้ทุกคนเลย แซ่บหอมๆมาเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่อาหารการกินเท่ากับลายขนาดวันนี้ทุกคนเลย มีทั้งอบไก่
เรื่องอันนี้ก็
นั่นว่างสิ
แล้วก็ก้อยป่า
ไม่เจอหนังไก่
แล้วก็ต้มข้าวเป๊ะต้มข้าวเป๊ะในสาวแบ่งมาเฮ้อ
เด้อขอบใจหลายๆอย่าลืมจุบเข้าเด้อ
ฮะสะสมเมื่อแล้ว
อืม
หนึ่งเป็นพ่อหนูเอ็ม
อืม
แซ่บขนาดแซ่บขนาด
ไปล่ะ
นี่ยังอยู่เนาะยังสามคนมาเลย ยังสองคนยังกินอยู่ แต่ว่า กินข้าวมันนี่ก็แซ่บขนาด
ใส่เนื้อ
แซ่บโน งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ไอ้เขากินข้าวได้ด้วยอีกไหม
เอา
ฝาก ติดตามและรับชมเด้อทุกท่าน